ตอนนี้เป็นU12นะครับ พบกันระหว่างอนุบาลอุบลกับ AG Academy ครับ
สนาม2สนาม1เริ่มการแข่งขันครับ สำหรับสนาม1สนาม2ลงสนามเรียบร้อย ทีมต่อไปนะครับทีมต่อไป นะครับให้เตรียมความพร้อมนะครับนักกีฬาของท่านนะครับ
ต่อไปครับเป็นทีม คู่ที่ 4 ครับ นาควาย FC นะครับสนามที่ 1 เจอกับ GDBUBON ครับ ส่วนสนามที่ 2 ครับ New Gen Academy พบกับ KJ มาตรการนะครับ นี่คือรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับขอให้เตรียมตัวไว้ให้เรียบร้อยครับ
ไอ้ประวัน เล่นเลยให้กล้าลงมาเลี้ยงเอาบอลตรงกลางก็ได้ กูด่าไปก็ไม่มีพลังพิเศษ เขาเล่นได้แค่ไหนเขาก็เล่นได้แค่นั้น ไม่มีทางที่จะเก่งกว่าเขา มันไม่ใช่ในหนัง เราซ้อมได้แค่ไหนเราก็เล่นได้แค่นั้นแหละ โอ้ เราเล่นภูมิเล่นเลยภูมิให้บอลเท้า เล่นข้างเอาเล่นให้บอลเท้าเอา ภูมิ เล่นให้ไกลที่สุด ได้ ไอ้เนตันลงมาบอลอีก
สู้ๆมิกกี้ ลูกนี้เกือบเป็นประตูครับ
เจ็บ นี่แหละก็ไอ้โอ๊ต หลัง เป็นเลย เอาอัดบ่เอาที่นี้ ตัวสำรองมันมีตัวเดียวเลย เดินไม่เอา
โอ๊ตเดินขึ้นอีก
จะหา
ยิง
ตั้นเล่นตั้นเล่นหน้าประตูต้นกล้าไปหน้าประตูเลย เข้าหน้าประตูเลย
โอ๊ตโอ๊ตถึง
เข้าก่อนเข้าไปเลย
โอ๊ตตัวหลังโอ๊ต
ไม่ต้องลง
โอ้ย การเล่นต่อค่ะเข้า เราได้โอเค ก้าวบังไว้ก้า นี่ ก้าไป ไปยิง
ยังเสมอ0-0อยู่นะครับ AG กับอนุบาลอุบล
นั่งเครียดออก แล้วมึงแหนมอีกแมตช์หนึ่งบ่าย 3
<laughs>
ดีแล้วดีแล้ว ไปดูตัวดูตัว
กล้าตัวหลังนะกล้า
หมดเวลาครึ่งแรกครับ AG Academy
หมดเวลาการแข่งขันในสนามที่ 1 ครับ
กับอนุบาลอุบลยังเสมอกันอยู่ 0-0
คู่ที่ เจอกันสนามฝั่งด้านซ้ายนะครับ AG Academy กับอนุบาลอุบลสกอร์อยู่ที่0-0ครับ
เนตันไปหน้าถ้ามันไป
ส่วนสนามที่2นะครับมีสกอร์เกิดขึ้นแล้วนะครับ
คืนบอลให้แถวสองต้นกล้าพยายามเติมไปห้อย
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกเช่นเดียวกันครับ
เขาจะดุมเรา
ต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ ดาควาย FC นะครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับกับ GDB อุบลนะครับ standby รอที่บริเวณหน้าสนามหนึ่งได้เลยในเวลานี้เพื่อทำการตรวจหลักฐานครับ ส่วนในส่วนของสนามที่ 2 ครับ New Gen Academy กับ KJ เมืองตะการนะครับ ขอให้เตรียมตัวนะครับมา standby รอที่หน้าสนามที่ 2 พร้อมรับการตรวจหลักฐานได้เลยในเวลานี้นะครับ
ผมเล่นหลังได้ไหม ดีแล้วดีแล้วอย่าปล่อย ตามเช็คประตูให้ดีนะอย่าปล่อยดูดีมากตัวนี้ โอ้มันเล็กกว่าโรงเรียนเราต้องอย่าให้มาก เล็กกว่า มันไอเนี่ย ต่อ เดิมก่อน
AG Academy ครับ กับอนุบาลอุบล AG ชุดนี้เป็นชุดที่ได้แชมป์ฟุตซอล โรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาปากเขา ภูมิเร็ว เนตันเองเลยก็ได้ ตั้นดูตัวเนตันเดินเข้ามาเนตันเดินเดินเดิน เดินตาม ประตู
ประกาศถึงนะครับ GDB อุบลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับ New Gen Academy นะครับ แล้วก็ KJ เมืองตะการครับ Stand by รอที่หน้าสนามของตัวเองเพื่อทำการตรวจหลักฐานในเวลานี้ได้เลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ นาควาย FC GDB อุบลนะครับ New Gen Academy แล้วก็ KJ เมืองตะการรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับ ที่บริเวณหน้าสนามเพื่อทำการตรวจหลักฐานในเวลานี้ได้เลยนะครับ
นักเตะส่วนใหญ่ของ AG ก็จะมาจากโรงเรียนเซนต์อเมรีนะครับ โอ้โหซัดลูกนี้ฟรีคิกผู้เล่นหมายเลข10ครับ น้องมิกกี้ครับ AG Academy นำมาแล้วครับ1-0 จากลูกยิงฟรีคิกสุดสวยของน้องมิกกี้ครับ ผู้เล่นหมายเลข10ของ AG Academy ชัยชนะก็มีโอกาสเข้ารอบเป็นที่1ของสายนะครับ
ถอยมาถอยมาถอยมา29ถอยออก29ถอยออก
คู่นี้ <coughs> เป็นการแข่งขันกัน ระหว่าง AG Academy กับโรงเรียนอนุบาลอุบลครับ รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รอบแรกนัดที่ 1 นะครับ สาย A ฟรีคิกลูกนี้ไม่มีอะไรครับ
เล่นบอลเล่นบอล
กลางเลยกลางเลย ของที่ตกสีดำกลางแหละ
จะเรียกว่าเป็นการพบกันระหว่างอนุบาลอุบลกับเซนต์อเมรีก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ของ AG Academy มาจากโรงเรียนเซนต์อเมรีครับ
เดิน เดิน บีบเลย
ตอนนี้เจ้าภาพ AG นำอยู่แล้วครับ 1-0
เนตันอย่ายืนดูบอลเนตัน
ลูกนี้ไม่ได้ยิงครับ น่าเสียดายครับ
พี่มาพี่
ลูกนี้เบาครับ ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ นี่ก็เป็นการโต้กันไปโต้กันมาระหว่างผู้รักษาประตูสองฝั่งนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีครับ AG ยังนำอยู่1-0จากการยิงของผู้เล่นหมายเลข10นะครับน้องมิกกี้
โอ๊ตโอ๊ตเข้าไปเลยโอ๊ตโอ๊ตเข้าไปเลย
เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันนะครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในส่วนของคู่ที่ 4 รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับ เชิญทั้ง 4 ทีมเตรียมตัวตรวจบัตรตรวจหลักฐานที่บริเวณหน้าสนามในเวลานี้ด้วยนะครับ สนามที่ 1 ของคู่ต่อไปครับ นาควาย FC กับ GDB นะครับ standby รอเพื่อตรวจหลักฐานเลยครับ ส่วนคู่ต่อมาครับสนามที่ 2 ครับ New Gen Academy กับ KJ เมืองตะการนะครับ เตรียมตัวตรวจหลักฐานที่บริเวณหน้าสนามที่ 2 ในเวลานี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากมาช้านะครับ เราก็จะรันตามเวลานะครับ ถ้าแข่งเหลืออยู่ 9 นาทีเราก็ต้องแข่ง 9 นาทีนะครับ 8 นาทีก็ต้องแข่ง 8 นาทีนะครับ ดังนั้นขอให้รักษาเวลาด้วยนะครับ
ได้ฟรีคิกอีกรอบนะครับ AG จะ ขึ้นนำ 2-0 ได้หรือเปล่าครับ คนเดิมครับน้องมิกกี้หมายเลข 10จะยิงฟรีคิกลูกนี้ แสนดีรอซ้ำครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นการหลอกครับ เราว่าจะยิงแล้วก็ให้เพื่อนยิงครับนำมาแล้วครับ2-0โอกาสนำเป็นที่หนึ่งของสาย ค่อนข้างจะสดใสครับ การแข่งขันจะแข่ง ครึ่งละ 12 นาทีนะครับ ไม่มีอะไรครับ ไปแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โหโดนเซฟ ที่ได้บอลครับส่งให้แม็กนัมไม่ได้บอลครับ
ประกาศถึงทีมที่ไปใช้สนามฝั่งโน้นนะครับ ขอให้กลับเข้าสู่จุดที่พักของตัวเองด้วยนะครับ ตรงบริเวณนั้นเป็นส่วนของ อีก academy หนึ่งนะครับ รบกวนขอให้ออกจาก ส่วนของพื้นที่ academy ของ ทีมอนุบาลบ้านเด็กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ได้ครับลูกนี้ บอลยัง อยู่ใน ของอนุบาลอุบลครับ
บังไว้บังออก
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ AG เอาชนะไปได้2-0เก็บ3แต้มแรกได้ครับ ต่อไปจะเป็นการพบกันระหว่าง GDB อุบลกับนาควาย FC ครับรุ่นอายุไม่เกิน12 ปี